<coughs> ทักทายสบายดีนะฮะทุกคนนะ มีเจอกันโดนทุกคน มื้อนี้ ช่วงนี้เนาะทุกคน แบบว่าเฮามีเวียกหลายนะ ก็เลย <laughs> บ่ได้ลงคลิปเลยนะทุกคนนะ มื้อนี้นะ เฮาสิมาพาทุกคนเลาะหาก้านนะ พี่ๆ น้องๆ นะ เบิ่งนำกันเด้อ เฮาสิเลาะหาก้านเลาะห้วยนะ หางเทื่อมันได้ปูได้ปลา อาจได้งูได้หยังก็ถ้าเบิ่งนำกันนะทุกคนนะ เฮาสิเลาะห้วยมื้อนี้ เลาะผู้เดียวนะทุกคน มื้อนี้นะ <coughs> เลาะห้วยหาอาหารนะ เฮาเบิดเสบียงอาหารเลยนะช่วงนี้ <laughs> ขาดแคลนนะ เพราะว่าเฮายัดทุ่งเห็ดเนาะ เฮาสิปลูกเห็ดได้ทุกคนนะ เฮาปลูกเห็ดก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยนะทุกคน มื้อนี้ได้โอกาสนะทุกคน ออกมาเฮ็ดกลางคืนนะ นะฮะ จะพาพี่ๆ น้องๆ ไปหาเบิ่งนะ เสบียงอาหารของเฮามื้อนี้ มันสิเป็นโตหยังนะทุกคนนะ หางเทื่อได้ปลาค่อใหญ่ก็อาจจะเป็นได้เด้อทุกคนนะ ไปลุ้นกันทุกคน ไป ลุย นี่นะทุกคน น้ำก็คือว่าก็ใสอยู่ธรรมดาเนาะทุกคน น้ำก็นี่ อาวุธของเฮามื้อนี้ก็คือหน้าไม้ปกติแต่ทุกคนนี่ นี่แหละนะ เฮาสิหาแถวพุ่มพร้อมนะ เพื่อเห็นงูสิงหรือว่าอิหยังแถวนี้นะทุกคนนะ มันสิอยู่แถวกอหน่อไม้บงเนี่ย อาจสิเป็นได้นะ เลาะเรื่อยๆ <laughs> นี่ทุกคนนี่ ตัวแรกแหกหมานของเฮามื้อนี้ ปลาขาวนะนี่ ทำการเม้นเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่ นั่นก็คือปลาขาวนะ นี่ไซส์น้อยๆ เลย ถือว่าแจ่มอยู่นะทุกคนนะ หมันได้ปลายามนี้นะทุกคนนะ นี่ เม้นบาดนี้ ทุกคนนี่ ผมเม้นมาได้ตัวหนึ่งทุกคนนี่ นี่ ตัวนี้นะอาจจะไข่ได้นะ ก็โตมันก็ใหญ่นะเนาะ แถวนี้นะ มันใหญ่ดี เฮาสงสัยว่าตัวแม่ไข่นั่นนี่นะ ตัวนี้นะเป็นตัวแม่นะ งูนะ ตุ้ยเลยนี่ ตุ้ยคักๆ เลย มันกินอะไรมาไม่รู้นะทุกคนนะ ตุ้ยคักเลยนะ ใช่ๆๆ โอ้ สุดยอดนี่ ทำการเมี่ยนที่เรียบร้อย งูตัวนี้เป็นงูดางแหนะทุกคนนะ แต่ก็ตัวใหญ่ดีอยู่นะ นี่ใหญ่อาจจะหมันนะทุกคนนี่ตัวนี้นะ ก็เฮาก็เลยเอานะทุกคนนะ ถ้ามันน้อยนี่เฮาบ่เอานะ สิหาให้ทุกคนเบิ่งซื่อ แต่ตัวนี้มันใหญ่นี่ เฮาก็เลยเอาตัวนี้นะ ใหญ่แด่นะ โคก็อาจจะคักอยู่ เพราะว่ามันเป็นตัวแม่อาจจะหมัน ในห้วยมีหลายอันหลายอย่างเลยทุกคนนี่ อันนี้ก็เขียดนี่ เห็นบ่นี่ ตัวนี้นะ เขียดน้อยนะ นี่ เวลาเฮาต้องมันเต็มมานี่ ตัวนี้อยู่ลุ่มนี่ก็นี่ เห็นบ่นี่ นี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้ เขียดนี่หลาย ตัวนี้ตัวน้อยนะ